ตอนนี้เรานะคะสวย channel เดิม วันนี้อยู่กับการมาเที่ยวเฟ่กันนะคะ เฟ่นี้คือเฟ่2211นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะมานะคะก็ประกาศทางตัวหลักไปแล้วก็มาได้เลยค่ะ ไม่ได้หยิ่งแบบฉันจะ cast เกมอยู่คนเดียวแกจะบ้าเหรอให้ฉัน cast เกมอยู่คนเดียวด้วยนะ ก็นี่ cast อยู่แป๊บหนึ่ง cast อยู่ cast อยู่เลย บางดารา โอ๊ยแกจะไม่ใช่ดารานะแก เฟซก็ไม่ดังเลย My God ดารามานี่ นี่มานี่ มาไหน โอเค จะถ่ายรูปฉันใช่ไหมได้ได้ นี่ก็ อัดใส่ตัวรองตัวนี่ ไอหัวทองทองนั่นน่ะชื่ออีสวยมีหัวใจ เขาถ่ายรูปค่ะฉันว่าแล้วแก โอ้ my god ถ่ายรูปโอ้ยรู้สึกเป็นคนดังดาราฮอลลีวูด ความฉันได้ยินที่ฉันโดนด่าตายแน่เลยอะเหมือนแบบพูดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ cast เกมก็ต้องเป็นการพูดคนเดียวใช่ปะล่ะแบบไม่มีใครให้พูดด้วย ก็ อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาแป๊บ โอเคได้เลยเราได้ โอเคเราได้จุ๊บจุ๊บ มาไหวละโง่จริงๆอ่ะนอนเลย <laughs> นอนสิ โอเคเขาไปนอนนะคะ ส่งท้ายด้วยการร้องเพลง See You Again นะคะ อุ้ยไม่ได้เสียงแหบ ก็นี่ ตัวรองของเรา นี่นี่ยืนอยู่ข้างกันแล้วนี่ ตัวรองของเราไม่ต้องไฮไฟนะคะ เดี๋ยวเกิดอาการกระตุกขึ้นมา ก็แนะนำตัวหน่อยสิ ได้เลยประกาศใหม่ นี่ตัวรองกระโดดเด้งๆ แล้วก็ตัวหลักก็เป่าลูกโป่งแตกใส่หน้านะคะ เรื่องจริงก็กลัวลูกโป่งเหมือนกัน ก็ รอเลย โอ๊ย ที่แบบฉันต้องมารอโอ้ my god มาแล้ว สงสัยเมื่อกี้น่าจะหลุดหรือเกิดอาการชักกระตุกขึ้นมานะคะ ก่อนนี้ น้อง น้องหรือเปล่าวะ LG.KFC นะคะ ถ้าใครสนใจคะโปรโมท G ไปในตัวเลย ก็เข้าได้นะคะ GKFC น้องน่ารักมาก ไม่เคยอยู่ใน G นะ แต่ก็รู้ว่าน่ารักก็แหละ <laughs> ก็ประกาศเลย เดี๋ยวบอกน้องเขาก่อนว่า ตอนนี้ โปร G ให้อยู่
スリスリマスリ。
channel ชื่ออะไร โอ้ ชื่อเป็นตัวหลักเลย อีสวย จริง โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรอะแก คือฉันไม่ได้ cast เกมแบบให้อ่านในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้จะแบบจะพูดจะบ่นอะไรดี ถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มึงบ่นอะไรอะบ่นให้ใครฟังอะเป็นไรปะอะไรประมาณนี้ ก็มาเที่ยวเฟ่คนเยอะมากเลย ลืมให้ทุกคน โอ๊ยฉันขอโทษ โอ้ยเครื่องค้างนี่เห็นไหมคนเต็มเลยม้าจ๋าใครคือม้าหรอเราหรอเราหรอใช่เราหรอ <laughs> เฮ้ยใครมา ถ้าดูในตัวหลักนี่จะเห็นแบบอลังการแต่ฉันอันนี้ให้ จุดโฟกัสมันจะใหญ่เกินไปละ ไม่ต้องสนใจไอตัวรองของฉันหรอกให้มันเย็นอยู่นั้นแหละสบาย โอเค แคสอยู่ในเครื่องนี้นะคะ ส่วนเครื่องiPad นี่ไม่ต้องยุ่งกับมันเลย เพราะมันแคสไม่ได้ ไอแอปอะไรนั่นแหละมันพัง ยิ้มเหรอ ยิ้ม สงสารตัวรอง อะไรอะยิ้มมา มาดูดาราค่ะ ดาลอยอะดิ <laughs> มุกอะไรเนี่ย ปวกหอยเปล่า เปล่า ไม่ใช่ โอ้ยคนนี้สวยจังเลยอ่ะ นี่เนี่ยเนี่ยหัว GKFC เนี่ยสวยกว่าฉันเอง ฉันจะใส่อยู่ธรรมดามา ดีแล้ว เขาบอกว่าผู้ชายในไลน์เพย์ชอบกินผู้หญิงใส่แคสเว้ย ฉันก็เลยไม่ใส่แคสไอ้ที่จริงฉันก็แค่ข้ออ้าง คนไหน คนไหน นั่งอยู่เจอหัวจีด้วย โอ้ my god หัวจี อ๋อ <laughs> เป็นการบ่นไปในตัวนะคะ ก็สำหรับใครแคสเกมนี่ฝึกได้เยอะแยะเลย ฝึกพูด ฝึกบ่น ฝึกนู่น ฝึกนี่ สำหรับใครที่แบบเป็นคนพูดเก่งน่าจะแคสเก่งเหมือนกัน ก็แนวเชื่ออะไรครับถามครับสวยครับอีสวย เราเหรอ ไม่นะ <laughs>
スリスリマスリ。
ลืมเลยอะแคสเพลิน ชื่ออะไรเหรอคะ ชื่อแนว แนวชื่อ อีสวย ที่จริงฉันไม่ได้เป็นคนสวยนะแก สำหรับใครที่เห็นแกจะเห็นว่าหน้าฉัน อุบอะ เลื่อนชั้น นิวมี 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 เลยนั่นน่ะ แกอย่าไปเผยแพร่นะว่าฉันพูดเล่น อย่าไปแชร์ให้ใครดูนะ โอเค ไปก่อนนะคะ โอเค บายค่ะ โอเค บาย ขอเซ็นด้วย ขอเซ็นหรือขอเซ็น เราหรือเปล่า ลายเซ็นเหรอ หรือว่าอะไร เรางงอ่ะ คือไม่เข้าใจ ขาเรียกเราเหรอ ต้องตอบค่ะ ส่วนมากฉันไม่ตอบค่ะค่ะแต่ฉันแบบอะไรเหรอ ว่าไงเหรอแก แต่เครื่องหลักนี่ฉันค้างก็นำเลย ฉันเลยขี้เกียจตอบอะไรยาวๆ ของเขาอ่านได้แค่นิดเดียว โอ้ไม่ต่างกันแก <laughs> โอเค มาปิดท้ายด้วยการบอกว่าอะไรดีอะ บอกว่าอะไรดี <laughs> เชอรี่เอาหน้าก็คืนมา อะไรประมาณนี้ปะ บอกว่าอะไรดี เจ็บ ทับเชอรี่ท้องเหรอ โอ๊ย เป็นการมั่วมาก อันนี้ฉันก็ติดไลน์เพลงกันไปแล้ว ร้องเพลงท้ายคลิป ฉันร้องเพลง โอเค อกอีแป้นจะแตก ให้ฉันร้องเพลง โอ้ my god ฉันสงสารหูผู้ฟังมาก ร้องเพลง เพลงอะไรอ่ะไม่อยากร้องเลย อุ้ยคนแอดไปมาเต็มเลยช้างช้างช้าง <laughs> ไม่ร้องเนี่ยไหมอ่ะเหมือนเด็กอนุบาลเลยอ่ะ เออ <laughs> เกินน่ะ ร้องเพลงช้างนี่นะแกฉันจบฉันอยู่มอแล้วนะแกฉันไปร้องเพลงอนุบาลโอ๊ย เขินอ่ะซาโยนาระโอ้ยฉันไม่เอาอ่ะฉันจะร้องท่อนนั้นไม่เป็นเออจำไม่ได้ เอิ่มร้องเพลงกำลังเครียดอยู่จะร้องเพลงอะไรที่จริงก็ไม่อยากร้องอะนะโดนของมาขนาดนี้ เอิ่ม ร้องเพลงใช่ไหมกล้าท้าก็รับ อ่า <laughs> เกินอ่ะ เพลงช้างช้างช้าง <laughs> แก ฉันเขินว่ะแกจะพูดไม่ถูกเนี่ย โอ๊ย มาสักเพลงแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวโอเคฉันร้องแล้วไปฟังได้เลย อะไรอ่ะพี่คนเจ้าชู้ ล้อมรวมวง <laughs> ไปฟังไปฟัง โอ้ยโกรธอ่ะปิดท้ายด้วยการร้องเพลงช้างแกปิดท้ายไปแล้วก็จะบอกว่า I say goodbye บ๊ายบายแกบ๊ายบาย